สวัสดีครับ ศาสนมันตรานะครับ หัวข้ออยู่ให้เขารัก จากให้เขาคิดถึง มีชายชราคนหนึ่ง อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ เขาไม่ได้ร่ำรวย ไม่ได้มีตำแหน่งใหญ่โต แต่ไม่ว่าใครในหมู่บ้านจะพูดถึงเขา ต่างก็ยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว เพราะทุกครั้งที่เขาอยู่ เขาอยู่ด้วยใจ และทุกครั้งที่เขาจากไป เขาจากไปอย่างงดงาม ชายชราไม่เคยทำตัวเป็นภาระ ไม่เรียกร้องความสนใจ ไม่ใช้อารมณ์เป็นใหญ่ ฟังมากกว่าพูด ช่วยเหลือเท่าที่ไหว และไม่เอาความดีของตนไปทวงคืนเมื่ออยู่กับใคร เขาอยู่ด้วยความเคารพ ไม่ล้ำเส้น ไม่ก้าวก่าย เมื่อจำเป็นต้องจาก เขาไม่ทิ้งบาดแผลไว้ในใจใคร วันหนึ่ง มีเด็กหนุ่มถามเขาว่า ทำอย่างไรคนถึงรักเราครับ ชายชรายิ้มแล้วตอบเบาๆ อย่าอยู่เพื่อให้เขาทน แต่อยู่เพื่อให้เขาสบายใจ เด็กหนุ่มถามต่อ แล้วถ้าต้องจากล่ะครับ ก็จากให้เขานึกถึง ไม่ใช่จากให้เขาโล่งใจ ธรรมะข้อนี้เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง การอยู่ให้เขารักไม่ได้หมายถึงการเอาใจทุกเรื่อง แต่คือการมีสติ รู้จักกาลเทศะ รู้ว่าอะไรควรพูดอะไรควรเงียบ รู้ว่าใจของเรากำลังหนักใครอยู่หรือไม่ ส่วนการจากให้เขาคิดถึง คือการจากโดยไม่เผาสะพาน ไม่ทิ้งคำพูดร้าย ไม่ทิ้งความค้างคา ไม่ทิ้งหนี้ทางใจ ในชีวิตเราไม่ได้ถูกจดจำจากสิ่งที่เราพูดเก่งแค่ไหน แต่ถูกจดจำจากความรู้สึกที่เราทิ้งไว้ให้คนอื่น ถ้าวันนี้เรายังอยู่ ลองถามตนเองว่า เรากำลังเป็นความสบายใจหรือความขุดหรือความอึดอัดของใคร และถ้าวันหนึ่งต้องจาก ขอให้จากไปพร้อมความเมตตา เพื่อให้เมื่อใครนึกถึงเรา หัวใจของเขายังอุ่นอยู่เสมอ